คือดก
ดก
ใช่
มาก
มาก
และคิดว่าพี่พัฒต้องมาเล็มออกอีก
ใช่
แน่นอน
นี่มาเล็มออกสองทีแล้วนะ
นี่ขนาดร่วงไปแล้ว 2 ครั้งแล้วนะ
นี่นะเราก็เห็นผลผลิตขนาดนี้แล้ว
ใช่
ต้องบอกเลยว่า พอใจพอใจไหมคะ
พอใจพอใจกับ
พอใจ พอใจมาก
แต่ต้อง
เป็นแปลงที่ทดลองมาตอนนี้คือต้นไม่เน่า
ไม่มีปัญหาเลย
ไม่เน่า
ไม่มีปัญหา
ไม่เจอโรค
ไม่โทรม
กับต้นเลย
ไม่เป็นแผลอย่างที่เคยเป็นมา
โคนเน่าอะไรไม่เจอ
ใช่
โคนเน่าก็ไม่เจอ
ที
พี่เจสออกดอกไหม มันจะออกไหม
<laughs> จะออกไหมจะออกไหม
พี่เจสก็บอกว่าออกชัวร์แน่นอน
ค่ะ
ไม่ต้องไปฉีดสารไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ก็เชื่อ จนมาถึงมันออกดอกนี่แหละ เต็มทั้งต้นเลยทีนี้ ดีใจสุดๆ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้เจี๊ยบนั่งอยู่ที่สวนทุเรียนนะคะ ที่บ้านบางบ้านอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ มาพูดคุยกับชาวสวนทุเรียนนะคะ ที่เขาประสบปัญหาในเรื่องของการปลูกแล้ว มีปัญหาใบเหลืองนะคะ ต้นทรุดโทรมมากจนแทบจะตัดทุเรียนทิ้งแล้วปลูกปาล์มแทนนะคะ แต่ในขณะนี้เนี่ยต้นทุเรียนที่กล่าวมานี้เนี่ยคือให้ผลผลิตแบบดกมากๆนะคะ ดกทั้งสวนเลย ซึ่งเขาผ่านเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นมาได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับเขากันนะคะ สวัสดีค่ะพี่แอ
ครับสวัสดี
สวัสดี
นพี่พัฒ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แอนค่ะ กิตติเรศภักดีค่ะ
สวัสดีครับผมพิพัฒน์ภักดีครับ
ค่ะ ทั้งสองท่านนะคะเดิมเนี่ยไม่ได้ปลูกทุเรียนมาก่อนนะคะสวนนี้เนี่ยอายุประมาณ6ปีเท่านั้นนะคะเดิมทำอะไรอยู่คะพี่แอน
ปีค่ะ เดิมทำอาชีพ ปลูกปาล์มน้ำมัน และก็เลี้ยงไก่เนื้อ
ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทุเรียนเลย
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่
แล้ว
เลย
เกียร์
ทำไมถึงมาปลูกได้อะคะ
พอดีตาแกแนะนำว่าที่สวยและเป็นพ่อตาของ
เป็นพ่อของน้องสาวอีกทีหนึ่ง
น้องสาว
ก็คือเป็นญาติๆกัน
ญาติ
ครับ
นะคะแล้วก็อยู่บริเวณบ้านนี้แถวๆนี้นะคะเขาว่ายังไงคะ
กัน บริเวณ ค่ะ
เขาว่าแกเคยปลูกทุเรียนขายโลละ10 กว่าบาทแกก็ได้ตังค์มาแล้วถึงแกว่าน่าจะลองดู
ค่ะ ขนาดตอน10กว่าบาทก็ถือว่ายังได้เงิน
ยัง
ช่วง
ก็คือ
ไม่บูมเท่าไหร่
ที่ตาแนะนำคือ
ยังไม่ได้เยอะมาก
ก่อนที่จะ
ล้มปาล์ม
ล้มปาล์มมาเป็นสวนทุเรียนแปลงนี้นะ
อ๋อเดิมแปลงนี้มันเป็น
เดิมเป็นทูต
เป็น
ปาล์มน้ำมัน
ปาล์มอยู่
ปาล์มน้ำมัน
อยู่อ๋อ
ตาก็ตอนนั้นแกได้อยู่ประมาณ
แล้วเราก็
40-50 บาท
อ๋อ
แกว่าลองดูเผื่ออนาคตมันต้องราคาสูงขึ้นแน่
เพราะฉะนั้น โค่นปาล์มแล้วอะปลูก
ปลูก
ทุเรียนดีกว่า
ปลูกทุเรียน
ก็เลยเอาปลูกทุเรียน
ทุเรียน <laughs> เอา
ลองดู
ลงทุนเยอะไหมคะ
ตอนนั้น
ตอนนั้นก็ลงทุนหลายแสนเหมือนนะครับเพราะว่าต้องซื้อแป๊บซื้อเครื่อง
ค่ะ
หลายอย่างอุปกรณ์
มันทั้งหมด10กว่าไร่ใช่ไหมคะ
ครับ 12ไร่
12ไร่ก็คือต้องลงทุนหลายแสนอยู่เหมือน
หลาย
ครับ
กัน
แสน เพราะว่าตัดต้นปาล์มทิ้งต้นละ 130อ่ะ
ก็เสียตังค์
คือค่าตัดใช่
ใช่
ค่าตัด
ไหมคะอ๋อแล้วก็ตัดหมดเลย
ตัด
หมดเลย
ทั้งหมดกี่ต้นคะในแปลงนี้
หมดเลย
12 ไร่ก็ประมาณ
ประมาณ200กว่าต้นกับ 300 ต้นเนี่ย
ก็เท่าๆกับทุเรียนนี่แหละใช่ไหมคะหลังจากที่เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะปลูกเราก็เลยเอาปาล์มออก
ครับ
เอาปาล์มออก
เรียบร้อยนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ลงทุนมาปีนี้ถือเป็นปีที่
ลงทุน 6
ปีที่ 6 นะคะ ต้นทุเรียนหลังจากปลูกแล้วเนี่ยได้ให้ผลผลิตปีแรกเมื่อปีไหนคะ
ปีที่แล้วปี
ปี 65
65
ปี 2565
65ก็ให้ไม่ได้เต็มที่
65
เพราะว่ามันเจออุปสรรคเยอะทำไม่ค่อยถูก
ค่ะ ได้ผลผลิตเท่าไหร่เอ่ยใน 200 กว่าต้นนี้
ได้ตันกว่า
ได้ตันกว่า
ตันกว่า
เป็นลูกทุเรียนตันกว่า
แล้วตอนนั้นคิดว่ายังไงเอ่ย
มันก็เริ่มท้อๆกันแล้ว
เริ่มไม่ไหวแล้ว
ไม่ค่อยไหว
ไม่ค่อยไหว เพราะไม่เห็นคุ้มกับเงินที่ได้
ใช่
ใช่
เลย เงินที่เราจ่ายไป เวลาที่เราต้องมาดูแล
ใช่ สู้มาตลอด
สู้
สู้ตลอดจน
สู้
แต่ก็มาท้ออยู่พักช่วงทุเรียนเหลืองหมดเลย
ค่ะ
ช่วงนั้นทุเรียน4 ปีนะ3
นั่นคือท้อ
ค่ะ
ปี4ปีคือทุเรียน
เหลืองหมดเลย
เหลืองหมดเลย
เหลือง
มันเหลืองจากอะไรพี่พัฒ
ผมก็บอกไม่ถูกพอดีเจอพี่แจ๊สเนี่ยที่แกว่ามากวดดินให้
ค่ะ
ได้ใช้ HB อะไรเนี่ยถึงมันได้หายไป
คือได้ปุ๋ยได้อะไร
ถึงได้หายขึ้นแต่ก่อน
ใช่
บำรุงดิน
หน้านั้นเราก็ไม่รู้ เราก็ปลูกปกติธรรมดา
ไม่รู้
ปกติเพราะว่าใ
ใช่
ค่ะ
ช้ยาพวกนี้ก็ปกติเพราะซื้อตามร้านยาทั่วไปก็
ค่ะ ค่ะ
โอเคมาฉีดให้ ไม่มีแมลงไม่มีอะไรพวกนี้มารบกวน
ก็ฉีดยาแมลงตลอดเพื่อแบบบำรุงให้ใบมันเขาเติบโตนะ
ใช่
ใช่
คะให้ต้นเขาเจริญเติบโต
ใช่
ให้แข็งแรงให้พร้อม
ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังเหลืองก็ยังโทรมอยู่ดีนะคะ
อย่างเหลืองใช่
จริงๆทุเรียน4ปีเนี่ยเพิ่งจะเริ่มแบบเริ่มจะตั้งไข่เท่านั้นเองนะ
เพราะว่า
หมายถึงว่าเริ่มที่จะเริ่มให้ผลผลิตเท่านั้นเอง
คือ
ตอนนั้นมันโดนเพี้ยไฟด้วยนะ
คิดว่า
เป็นก้านธูปหมดเลยไม่มีใบ
อ๋อ อ๋อ
ไม่มีใบนะ
ค่ะ
ถึงไม่ได้
ปีที่ 4นั้นนะ เจอต้นเน่า
ค่ะ
ต้นเน่าเยอะนะหลาย
โอ้
ต้นเน่า
ต้นเลย
ขนาดยังไม่ได้แบบให้ผลผลิตแต่เริ่มเน่าแล้ว
ใช่
เริ่มเน่าแล้ว
ตอนนั้นก็คือไฟทอปเทอร่า
ใช่
ใช่ไหมคะที่มา เรารู้สึกมันยาก
ประสบการณ์ไม่มีอ่ะ
ยาก
เรารู้สึกว่าเริ่มยากแล้ว
เริ่มยากขึ้น
<laughs> เรื่องยาก
แล้วเราได้ปรึกษาคนรอบๆตัวไหมคะ
เพราะว่าทุเรียนไม่สวย
มีใครมาคุยกัน
ใช่
ทุเรียนมันไม่ดี เขาก็ไม่ค่อยแนะนำ
ไม่มีใครอยากจะมา <laughs> ยุ่งกับเรา
ใช่ <laughs> พูดง่ายๆคือไม่มีใครอยากมาถามว่าต้องแนะนำใช้อันนู้นใช้นี้นะ คือไม่มี
บริษัทต่างๆก็ผ่านไปผ่านมาก็ไม่ได้
ไม่แวะ
ใช่
แบบมาสนใจ
ไม่แวะ
ไม่ได้มาช่วยอะไรเรา
ใช่
ใช
ได้ใช่ไหมคะ
่
เราก็เลยคิดว่าอ้าว ตัดดีกว่า
ตัดทิ้ง
ใช่
นะคะ
พอดีเจอพี่กัวเข้ามา
อันนั้นเป็นจุดที่
ได้รู้จัก
ใช่
จุด
ได้เจอพี่ก๊วกจากไหนคะ
จุดที่ว่าสู้ต่อ
พี่กัวเขาก็เป็นเพื่อนบ้านเหมือนกัน คนละหมู่บ้านใช่ไหม
ค่ะ
แกก็ทำทุเรียนมา
ค่ะ
หลายสิบหลายปี
นาน
ค่ะ
แล้วหลายสิบปี
แล้วก็เขาก็บอกว่าของพี่กัวสวยนะ อันนู้นก็สวยนะ
ค่ะ
แล้วก็ลองไปดู
ก็ลองไปดูที่สวนแกเลย
ก็
ใช่
ใช่ พี่กัวก็แนะนำว่าแกลองใช้
ค่ะ
HB มาแล้วนะ ได้ผล
ค่ะ ค่ะ
พอดีแกก็แนะนำให้พี่เจษเข้าสวน
ค่ะ
นั่นแหละพี่เจษก็เข้ามาเ
ก็เข้ามาที่นี่
พี่แจ๊ดเข้ามาแนะ
ป็นปีที่ 5
ค่ะ
ปีที่ 5 คือ
ในปีที่ 5 นั้น
ยังไม่เปิดใจเต็มที่
ยังไม่เปิดใจสู้ที
ค่ะ
<laughs>
ย้อนไปถึงว่าพี่ก๊วกมาเจอกันเรียบร้อยแล้ว ไปดูสวนเขาเรียบร้อยแล้ว เขาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหนคะ
แกให้ทดลองใช้ปุ๋ย
ให้ทดลองใช้ปุ๋ยก่อนดำกับ
ให้ปุ๋ยก่อนค่ะ
ก่อน
แดง
ดำกับแดงค่ะ
แกก็บอกให้ใช้ประมาณ2กิโลหรือ3กิโลแต่ฟาร์มที่ว่าเราไม่ค่อยเปิดใจ
ค่ะ ค่ะ
เราก็กะเอาว่าซื้อมาสัก10 กระสอบก่อนใช่ไหม
หวานพอรอบ
ค่ะ
ก็ลองหว่าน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 
มันก็เห็นมันก็เขียวขึ้น
เห็นใบมันก็เริ่มมาเริ่มแตกคือเริ่มอะไรก็
เออๆ ค่ะ
ทดลองทีนี้พี่กลัวว่าลองใช้เป็นสีเขียวกับสีแดง
ก็คือตัว C-Force
ใช่
สาหร่ายนะคะแล้วก็สีแดงก็คืออะมิโนที่ชื่อว่าสติมูเรลนะคะของเรา
แล้วก็ HB101
แล้วก็ HB101
ใช่
หลักๆก็คือมี5ตัวนะคะก็คือมี HB101 นะคะแล้วก็มีสาหร่าย C-Force สติมูเรลนะคะเป็นตัว amino acid นะคะแล้วก็ปุ๋ยกระสอบดำก็คือ HD Moon แล้วก็ปุ๋ยกระสอบแดง HD กระสอบแดงนั่นเองนะคะ5ตัวนี้ก็คือเป็นหลักที่พี่กรวกให้
ใช่
ใช่
แต่ตอนแรกพี่แอนบอกว่าไม่กล้าลอง
ไม่กล้าลง
ไม่กล้าเพราะว่ามัน
เพราะเราเจ็บมาเยอะเปล่า
<laughs> เราก็ลงทุนมาเยอะเลยนะ
ลองหลายอย่างแล้ว
ค่ะเราลองมาหลายสิ่งแล้ว
ลองหลายสิ่ง
ค่ะ
HB101 มันค่อนข้างจะราคาสูง
ราคาสูงในครั้งแรกที่
สูง
พี่เจ
เรา
ในครั้ง
ก็ให้
เห็น
แรกที่ว่าไป
ทดลอง
ค่ะ
ลองทดลอง
โอ้โหแล้วมันจะกี่แสนเนี่ยกว่าจะมา
ใช่
<laughs> ได้
ฟื้นต้นเราได้
พี่เจลองให้ทดลองนะ
อ่า
ค่ะ
ก็ใช้ได้อยู่นะลองไปทาที่ต้นมันก็แผลแห้งเร็วน้ำไม่ออกมา
ค่ะ ก็แห้งดี ค่ะ
ก็ลองเปิดใจดูซื้อครั้งแรกครึ่งลิตร
นะคะ ค่ะครึ่งลิตร
ไม่กล้า
นี่ขนาดไม่กล้านะเจอ 3,500 3,700 เข้าไป
3,700
3,700 บาทค่ะ
3,700 ครึ่งลิตร
500 ซีซี
ใช้อยู่ตั้งนานนะ
ครับ
นานไหมคะ
นาน
นาน
ได้ครบหมดทั้งสวนไหม500 ซีซีเนี่ยค่ะ
ครบ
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 ได้สองครั้งฉีดได้สอง
ได้ 2 ครั้ง
2
ครั้ง
ค่ะ
ครั้ง
แล้วความแตกต่างเป็นไงบ้างคะ
ใบก็เริ่มมาจากที่ว่าเป็นก้านธูปเยอะใช่ไหม
หายจนเขียวหมด
ค่ะ
ใบก็มาแล้วทีนี้ แต่ก็ยังไม่เต็มที่เหมือน
ยังไม่เต็มร้อย
เหมือนปีนี้
ไม่เต็มร้อย
ก็รู้สึกว่า ก็ดีขึ้นเหมือนกันนะ
ดีขึ้น
ยาเขาน่าจะโอเคแหละ
เริ่มเชื่อได้
เริ่มใช้ได้
เริ่มใช้ได้ <laughs> ใช้
นี่ก็ใช้ต่อเนื่อง
ใช้
ต่อ
ใช้
ต่อเนื่อง
เนื่อง
ต่อเนื่องเราก็ฟื้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเรารู้สึกว่าเราอยากจะมีลูกแล้วล่ะ
ใช่ เพราะ
<laughs> ใช่ไหม
ปีที่5ของทุเรียน
ค่ะ
ก็ใช้คือใช้ไม่เต็มที่ใช่ไหมมันยังออกลูกให้เราได้เห็นว่าคือมันออกมาแล้ว
อ๋อช่วงที่ใช้ตอนนั้นก็คือเป็นช่วงที่ก่อนที่จะมีลูกไอ้เจ้าตันหนึ่งนั่น
ใช่
ครับ
แต่คือยังไม่ได้ใช้เต็ม
อ๋อก่อนเล็กน้อย
ยังไม่ได้ใช้เต็ม
ที่เพราะว่า
ค่ะ
ที่
บางทีก็เดือนหนึ่งฉีดครั้งหนึ่งหรือว่าครึ่งเดือนได้ครั้ง
ค่ะ
คือยังไม่รู้
หนึ่ง
ยังไม่ได้
ประสบการณ์ไม่ค่อยมี
ทีนี้เราจะตั้งใจใช้แล้วล่ะแล้วเราก็จะเก็บเอาลูกแล้วล่ะแต่โดยปกติพื้นที่ภาคใต้เนี่ยส่วนมากเขาจะทำสารก็คือสารแพคโคนะคะก็คือในเรื่องของการทำลูกโดยใช้สารนอกฤดูพี่คิดว่ายังไงบ้าง
ใช่
คิดว่าที่สวน
ไม่ผ่านผมว่าทำสาร
ไม่ทำได้
ไม่เอาผมว่า
ไม่อยากทำ
ไม่ชอบใช่
ใช่ที่เห็นมานะ
ไม่อยากทำ
ไม่
ที่เห็น
ค่ะ
ทำเลยเพราะว่า
เขาทำสารนะส่วนมากมันจะเจอโรค
เราเจอมาเลย
โทรม
ตามหลังมาทีหลัง
เพราะเราเข็ดกับความโทรมมาก
เพราะ
ใช่
ใช่เพราะว่าตอนทุเรียนปีที่4ต้นของเราเน่าเรารู้เลยว่าต้นของเราเน่านี้
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะมันเป็นยังไง
มันอยู่ยังไง
เจอปัญหาที่มันรักษายาก
แล้วบังเอิญเซลล์ก็บอกว่าไม่ต้องทำสาร
ไม่ต้องทำ
ไม่
ก็ได้
สาร
ต้อง
ก็ได้
พี่เจนไม่เน้นเลยนะว่าต้องทำสารนะ
ไม่เน้น ค่ะ
บอกว่าไม่ต้องนะไม่ต้องทำ
ค่ะ ไม่ต้องทำเขาบอกไม่ต้องทำแต่เราก็อยากได้ผลผลิตแหละ
ใช่
ใช
ใช่
เพราะว่าสวนขนาดนี้เนี่ยควรจะต้องทำเงินหลักล้านให้เราได้บ้างแล้วล่ะโอเคเราจะมีลูกแต่เราไม่ทำสารแล้วดอกมันมาไหมคะปีนี้
่ ปีนี้คือ ช่วงทุเรียนรุ่นแรก
ค่ะ
ไม่มีดอกนะเพราะตอนนั้นคือกำลังทำใบที่สี่
ไม่มีดอกเลย ค่ะ
คือมันไม่ออกดอกให้เรา
ไม่ออกดอกให้ค่ะ
ก็มีพี่แจ๊นี่แหละก็บอกอยู่เรื่อยว่า คือเราฉีดอันนี้เข้าไป
ค่ะ
มันก็จะออกมาเองเดี๋ยวต้องออก
เดี๋ยวต้องออก
แต่ก็เป็นความใจร้อนของเจ้าสวนนะ
ค่ะ
ก็ต้องถามพี่เจ๊อยู่ด้วยพี่เจ๊ออกดอกไหม
เออ <laughs> จะออกไหมจะออกไหม
มันจะออกไหม พี่เจ๊ก็บอกว่าออกชัวร์แน่นอนไม่ต้องไปฉีดสารไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
ค่ะ
ก็เชื่อ
อือฮึ
จนมาถึงมันออกดอกนี่แหละเต็มทั้งต้นเลยทีนี้ดีใจสุดๆ ตอนนั้นออกดอกเดือน
เดือนเมษา
เมษาใช่ไหมคะช่วงเม
เมษา
ช่วงเมษานะ
ษา แล้วได้ข่าวว่าพวกพี่บอกว่าน้ำไม่ค่อยมีด้วย
น้ำ
น้ำปีนี้ประปาเขาไปใช้
ของหมู่บ้าน
เยอะถึงกับน้ำเริ่มแห้ง
อ๋อระบบน้ำของเราเป็นน้ำหมู่บ้าน
ของหมู่บ้าน
น้ำ
ครับ
อ๋อเป็นน้ำสาธารณะที่เข
หมู่บ้าน
สาธารณะ
ใช่
าให้มา
ใช่
แล้วเราก็ต้องแบ่งปันกันใช้ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
คือสวนด้วยประปาก็ใช้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องประหยัด
ใช่ ต้องประหยัดน้ำ
ในเรื่องของน้ำค่าน้ำแพงไหมคะ
ไม่ต้องเสีย
ไม่ต้องเสียค่าน้ำ
ไม่ต้องเสียอ๋อตรงนี้ก็คือเป็นน้ำสาธารณะ
เพราะว่าเราใช้เครื่องของเราไปตั้ง
ใช่
เราก็ดึงมาใช้ได้เลยแ
ดึงมาใช้
ดึงใช้ได้เลย
ต่ทีเนี้ยเวลาที่แล้งมันก็จะแห้ง
น้ำมันจะ
แห้ง
น้ำจะแห้งเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบประหยัดประหยัดกัน
แห้งจะแห้งลด
ประหยัด
นิดนึงแล้วสวนขนาดนี้ใช้น้ำค่อนข้างเยอะมากๆถูกไหมคะ
ใช่ ครับเยอะ
ใช่
พี่พัดก็ต้องบริหารจัดการน้ำดีๆอย่างช่วงที่เป็นลูกช่วงนี้เนี่ยให้น้ำยังไงคะพี่
ตอนนี้คือได้ฝน
ตอนนี้ฝนยัง
ตอนนี้
ถ้าฝน
ตกอยู่
ฝนตก
ไม่ตกก็ต้องวันเว้นวัน
อ๋อเพราะว่าเราน้ำน้อย
น้ำน้อย
แล้วก่อนหน้านี้ช่วงที่เป็นดอกอะค่ะเราต้องดูแลเรื่องน้ำยังไงบ้างคะ
ถ้าวันไหนเรารดน้ำเยอะไปถ้าดอกร่วง
ค่ะ
เราก็ต้องถอยน้ำออกต้องหยุดน้ำ
ต้องหยุด ถอยน้ำออกอ๋ออันนี้ก็คือมีสุดยอดฝีมือเขาบอกกันมา
ครับ
ใช่
เราก็คือทำตาม
ทำตาม
ตาม
นี้ค่ะแล้วก็เห็นว่ามีต้นหนึ่งที่มีปัญหาในส่วนนี้ที่เป็นปัญหาที่ทำให้พี่แอนต้องโทรศัพท์ไปหา
ตาม
พนักงานขายของบริษัทว่า มาดูหน่อยเดี๋ยวเราไปดูต้นนั้นกันดีกว่าว่ามันเกิดปัญหาอะไรแล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันตรงต้นนั้นเนาะ
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ ไป ต้นนี้เหรอคะพี่
ครับตรงนี้แหละ
ใช่ต้นนี้
อ๋อ
หลวงมาก
เลยค่ะตัวเจ้าปัญหาของพี่เจส
อุ้ย ต้นนี้คือกิ่งเยอะมากเลยนะคะพี่
อ้าว
กิ่งเป็นมือเลยค่ะแบบ
ใช่เพราะว่า ยอดมันด้วนเมื่อก่อน
อ๋อยอดด้วน
ยอดด้วน
ยอดด้วน
ค่ะเราก็เลย
เลยมันก็ออกมือของธรรมชาติของมันเลย
มันก็เลยขยายเป็นมือใช่ไหมคะเดี๋ยวเรา
ใช่
ใช่
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้คือจกมาก
ใช่
ดกมาก
และคิดว่าพี่พัดต้องมาเล็มออกอีก
ใช่
แน่นอน
นี่มันเล็มออกสองทีแล้วนะ
นี่ขนาดร่วงไปแล้ว 2 ครั้งแล้วนะ
ในเรื่องของการร่วงเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
ครับ ปกติ
ต้นนี้คือต้นเจ้าปัญหาต้น
ต้นเจ้า
ใช่
แรก
ปัญหา
ที่ทำให้พี่แอนโทร
ที่ว่า
พี่เจส
ศัพท์ไปหาพี่แจ๊ด
โทรไปหาพี่แจ๊ด
ว่า มาดูเร็วๆ <laughs> มา
ทำไมมันร่วงเยอะ
มันร่วงเยอะมากนะ พี่แจ๊คก็เอ๊ะยังไง เพราะปกติเราก็มั่นใจเนอะ เพราะว่าเราทำทุกสวนเนี่ยไม่มีร่วงนะคะ
แต่คือลูกมันจะเยอะเกินทั้งแถวไปเลย
ค่ะ คือมันเยอะที่สุด
ใช่
มันก็เลยเยอะร่วงเยอะที่สุดแต่เรารู้สึกว่า
ร่วงเยอะที่สุด มัน
ทำไม
ร่วงเยอะ
มาก
มันร่วงเยอะ
มาก
<laughs> เพราะว่าไม่
<laughs> ทำไมมันเยอะขนาด
<laughs> ต้นอื่นมันไม่ร่วง
เคยมี
นี้
ไง
มากไม่เคยเป็นแบบนี้ไงไม่เคยเป็น
ค่ะ ไม่เคยเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็เป็นมือใหม่ด้วย
ประสบการณ์ไม่เคยมี
ใช่ แต่บังเอิญโชคดีพี่ทั้งสองเขามี leader ที่ดี มีผู้นำที่ดีก็คือมีทั้ง
ใช่ ใช่
เซลล์บริษัทเรานะ
ใช่
ใช่ค่ะ
คะแล้วก็ พี่ก๊วกนะนี่คือสำคัญมากเลย
ใช่
เพราะว่าพี่ก๊วกเขาก็มาช่วยในเรื่องของ
ใช่
แนะนำเลย
แนะนำใช่แนะนำว่าแต่งแบบนั้นสิทำแบบนี้สิ
ครับ
และที่สำคัญก็คือกำลังใจ
กำลังใจ
กำลังใจสำคัญที่สุด
กำลัง
ส่วนมาก
จริงด้วย
ใจเนี่ย
พี่แจ๊ดกำลังใจพี่แจ๊ดนี่ให้กำลังใจตลอดเลย
ที่สุดเลย ใช่ เพราะว่าเรายังเป็นมือใหม่ เรายัง
ใช่
มือใหม่
ไม่รู้
ประสบการณ์ยังไม่ค่อยมี
ประสบการณ์นี่นะ เราก็เห็นผลผลิตขนาดนี้แล้ว
ใช่
ต้องบอกเลยว่า พอใจ พอใจไหมคะ
พอใจพอใจกับ
พอใจ พอใจมาก
พอใจมาก
มากแล้วตอนนี้
ที่สำคัญคือพอดีขึ้นมาแล้วเนี่ย เกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะหันไปใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆ ในท้องตลาด ซึ่งบางทีมันก็อาจจะทำให้ไปลองผิดลองถูก
ใช่
ใช่
ใหม่
ใช้ตัวนี้แล้วผมไม่อยากไปลองตัวอื่นแล้วเพราะว่าหนึ่งเราก็ใช้ถูกแล้ว
ๆพอแล้วเนาะ ค่ะต้นไม้ก็ดี
พอว่าต้องไปลองตัวอื่นไม่รู้จะถูกกับ
ต้นไม้ของเราไหม
ต้นไม้ของเราอีกไหม
ใช่ใช่
มันต้องลองไม่ได้
ใช่เพราะว่าดีแล้วเราก็อยากจะให้มีความแบบแข็งแรงในระยะยาวเพื่อที่จะได้ให้ผลผลิตอย่างต่อเนื่อง
ของวันนี้คือมันไม่ใช่ของ ใช่ ใช่ ใช่
ได้โดยที่สวนของเราไม่ทรุดโทรม
ไม่
ไม่สุดโทรม
ใช่ไม่เป็นโรคอะไรแบบนี้
นะคะ คำนวณไว้เล่นๆหรือยังคะว่าปีนี้เนี่ยจะฟันประมาณเท่าไหร่ดี
ในใจผมไม่ได้อยากได้เยอะว่าให้ได้สักล้านหนึ่งแต่นี่คนมาพูดว่าได้เยอะกว่านั้นเยอะ
ยังไม่
ใช่ นี่แบบคือพูดง่ายๆว่าถ้าทุเรียนราคาแบบนี้นะ
ครับ
ไม่ได้ตกหล่นไปมากกว่านี้นะ
ใช่
เงินล้านเนี่ยจิบๆเลยสำหรับสวนนี้ ต้องบอกว่าน่าจะหลายล้านนะคะ เพราะว่าผลผลิตถ้ามันไม่ได้ไปสะดุดตรงไหนอะไรยังไงอีกเนาะเอางี้ดีกว่า
ใช่ไม่พลาด ใช่
ถ้าเงินยังไม่เข้าบัญชี
ยังไม่
ยังนับไม่
บายใจ
ยังนับ
ได้
ได้
ไม่ได้
ยังนับไม่ได้ แต่ก็ถือว่าพี่ทั้งสองคนน่ะผ่านจุดที่เป็นจุด
<laughs> ลิขิต
หัวเลี้ยวหัวต่อวิกฤตที่ทุกคนกลัวมากที่สุดมาได้
ใช่
ใช่
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็เห็นลูกขนาดนี้คือ
ก็บายใจนิดหนึ่งแล้ว
บายใจ <laughs> บายใจได้นิดนึงนิดนึง
สบายใจหน่อย
นะคะ แต่ก็อยากให้ทั้งสองบอกวิธีในเรื่องของการใช้งานสักนิดนึง
ใช่
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูตรงผสมยาต่างๆเนาะเพื่อที่จะเป็นไกด์ให้กับคนอื่นที่สนใจที่จะทดลองผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ได้
ต้องลองเปิดใจ
ใช่ต้องลองเปิดใจที่สำคัญใจต้องนิ่งนะ
ใช่
ใช่
คะ ใครมาพูดอะไรอย่าไปวอกแวก
ใช่ใช่
นะคะ ดูแค่เรากับต้นไม้เท่านั้น
ใช่
อย่าเป็น
นะคะ
อย่าไปทดลอง
อย่าไปทดลองอะไรที่มันแบบ
ไม่
แปลกๆ
ไม่รู้ใช่
แล้วถ้าอยากทดลองจริงๆนะคะ ก็ทดลองนิดๆหน่อยๆก่อนแล้วดูอาการ
ใช่
ได้
ก่อน อย่าเพิ่งทุ่มทั้งหมด
ใช่
อย่างของเราก็เหมือนกันนะคะ เวลาเกษตรกรเอาไปลองเนี่ย ก็จะลองน้อยๆก่อน
ใช่
นะคะ เห็นดีแล้วค่อยทุ่ม
ใช่
นะคะงั้นเดี๋ยวเราไปเดินดูตรงนู้น แล้วก็ไปดูเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์กันนะคะ
ได้ค่ะ
ไปค่ะพี่แอน ดกมากเลยพี่ สุดๆเลยอะเห็นอย่างนี้ปลื้มเนาะ
ปลื้ม <laughs> ปลื้ม
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานนะคะ อยากให้พี่พัฒอธิบายเรื่องของการใช้งาน HB101 แล้วก็ผลิตภัณฑ์ในเครือทั้งหมดเลย ที่พี่พัฒใช้อยู่แล้วทำให้สวนเนี่ยฟื้นแล้วก็สวยงามแบบนี้
ส่วนมากผมจะใช้2ตัวนี้
ตัวนี้ก็คือ HD Stimulel นะคะ
แล้วก็ HB ตัวนี้ขาดไม่ได้
HB101 เดี๋ยวเราแกะออกมาจากกล่องเลยนะคะถ้าที่ซื้อไปไม่มีกล่องเนี่ยคงเราต้องระวังนะคะว่ามันจะเป็นของปลอมนะคะ เราก็จะมีกล่องให้แบบนี้ทุกครั้งนะคะ101แล้วก็มีสติกเกอร์อันนี้ด้วยที่เป็นวอยนะคะว่าเป็นของแท้มาจากญี่ปุ่นไม่ใช่จีนนะคะอันนี้ชุดฟื้นต้นฉีดทุก
ครับ
10 วัน 15
10 วันหรือ15วันต่อครั้ง
10-15 วันต่อครั้งใน
ต่อ
ครับ
การฉีด
ครั้งฟื้นต้น
เรื่อยๆเรื่อยๆ
เรื่อยๆ
เรื่อยๆ
ตัวนี้ผมจะใส่ประมาณ3ฝา
3 ฝา
3ฝาต่อน้ำ200 ลิตร
3 ฝาก็คือ 30 ซีซีนะคะในน้ำ200 ลิตร
200ลิตร
ฟื้นฟูต้นสีเขียวก็ประมาณ300ต่อน้ำ200ลิตร
30 ซีซีค่ะก็คือเต็มแก้วนี้ไหมคะ
ครับ เต็มก็เหมือนกันตัวสีแดงก็เหมือนกัน
แล้วก็อันนี้เหมือนกัน ก็คือตวงไปเลยถ้วยหนึ่งถ้ามี picker อยู่นะคะก็จะใช้300
300 300
ซีซี
ครับต่อน้ำ 200
ต่อน้ำ 200 ลิตรนะคะอย่างละถ้วยนะคะถ้ามียาพวกแมลง
ครับ อันนี้คือฟื้นต้น ครับ เราก็ดู อาการของต้นไม้ด้วยยา
ค่ะ
คือยาฆ่าแมลงต่างหาก
แมลง
ค่ะพร้อมกันเหรอคะ
ฉีดพร้อมกัน
อ๋อฉีดพร้อมกันเลย
พร้อมกัน
แต่คือเราก็ใส่
แต่อันนี้เป็นหลัก
อันนี้
ใช่อัน
อันนี้เป็นหลัก
คือหลัก
นี้เป็นหลักช่วง
ช่วงที่เป็นใบตัวไหนที่บำรุงดูแลยังไงต่อ
ที่ใช้อยู่
แล้วก็แดง
อันนี้นะคะอันนี้ก็คือ HD Trans นะคะ
นี่แหละ
Trans เนี่ยจะมีพวก
ตัวนี้ไม่ใช้
ธาตุเหล็กแมงกานีสแล้วก็โบรอนนะคะ
ตัวนี้
แล้วก็มีตัวแมก
ครับ
นีเซียมนะคะที่มีแมกแล้วก็กำมะถันอยู่ส่วนอันนี้ก็จะเป็น
ใช่
HD แคลเซียมนะคะที่ใช้ อย่างละยังไงเอ่ย
อย่างละ 300เหมือนกัน
เท่ากันก็คืออย่างละบีกเกอร์หนึ่ง
เท่ากัน
ใช่
300 ซีซีนะคะ
ใช่
แต่ว่าถ้าว่า
ผสมลงไป
มันเราดูด้วย
4ตัวนี้ผสม อ๋อ
สม
รวมกันหมดเลย
ถ้าว่านั้นเราก็ลดปริมาณได้250ก็ได้
ดูจากอาการต้น
ใช่
ว่าเป็นอย่างไร
ใช่
ใช่
เข้มพอหรือยังนะ
ตรงกิ่งไหม
ใช่เกม
ใช่
ใบเข้มใบ
เงาพอไหม
ใบเข้มใบมี
ใช่
เราต้องการอะไร
สกปรกอะไรใช่
นะแล้วเราต้องการอะไรเราก็ปรุงแบบนั้นลงไปนะคะอันนี้ก็คือเซตที่ใช้อยู่ค่ะหลังจากที่เราฟื้นต้นเรียบร้อยนะคะทำใบอะไรเรียบร้อยเราก็ต้องสะสมอาหารเพื่อเตรียมที่จะออกดอกนะคะตัวไหนบ้างที่พี่พัดใช้
ใช่ เนี่ยส่วนมากผมจะใช้สีน้ำตาล
สีน้ำตาลนี้คือ HD Trans นะคะ
ใช่
สีน้ำเงิน
แคลเซียมนะคะ HD Cal
สีดำ
สีดำนี้ก็คือ HD Magnesium นะคะ
แล้วก็สีแดง
ตัวสีแดงก็คือ HD Stimurel
ขาดไม่ได้
แต่ขาดไม่ได้ HB เลย
ขาดไม่ได้ตัวนี้
HB
101
นะคะ HB101 นะคะมาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะก็คืออัตราการใช้ก็คือ1 บีกเกอร์300
300
ซีซีเหมือนกัน 4 ตัวนี้นะคะ
300 ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
รวมทั้ง HB101 3 ฝาเช่นเดียวกันทุก15วัน
HB 3 ฝา
บางครั้งถ้ายอดเดินยังไงคือเราต้องจังหวะ
บางครั้ง เราก็ต้องดูจังหวะด้วย
ต้องสังเกต
บางทีฝนฟ้าไม่
สังเกต
ค่ะ
อำนวยเราก็ต้องแลว่ามันจะ
ลดลงมาคือ 10 วัน7วัน
เร็วลงมาอะไร
อ๋ออาจจะถ้า
ใช่
ที
เกิดว่าสภาพมันไม่ work
ยิ่งถี่ยิ่งดี
ยิ่งถี่ยิ่งดี
ใช่
ใช่
ถ้ามันถี่ได้
ใช่
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ค่ะเพราะเราก็ต้องการดอกต้องการให้
<laughs> ใช่ต้องการ
ต้องการดอก
มันพร้อมที่สุด
ให้ความสมบูรณ์ถึงต้องการให้มัน
ใช่
แล้วหลังจากที่เป็นดอกแล้วนะคะมีดอกเรียบร้อยแล้วตัวไหนที่พี่พัฒเน้นเป็นพิเศษ
ออกดอก
เน้นเป็นพิเศษก็จะมี
ในพิเศษ
ใช่
นี่แหละคือชุดนี้
ในชุดนี้แหละคือฉีดมาตลอด
ก็ชุดนี้ฉีดไปได้เรื่อยๆ
ฉีดได้ตลอด
เลย
จนขึ้นลูก
ขึ้น
ครับ
เรียบร้อย
ลูกก็เพิ่ม
เพิ่มสีส้ม
ไซส์นี้ เพิ่มสีส้มนิดนึง
สีส้มนี้ก็
สีส้ม
โบลอน
คือ50 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
ใส่เยอะหน่อย
ไม่เยอะ
น้ำลด
ลดลงมา
300 อ๋ออันนี้
50
50
50นิดนึง
นิดเดียว
นิดเดียวเอง
นิดเดียว
เพิ่มไป
ใช่
สำหรับส่วนนี้ก็ประมาณนี้
ครับ ครับ
ไม่ยากง่ายๆ
ไม่ยาก
ไม่ยากแล้วก็ไม่เปลืองไหมคะ
ต้องเปิดใจลองดู <laughs> ใช่
คำว่าเปิดใจเนี่ยสำคัญมากแล้วก็ต้องใจนิ่งด้วยหลังจากเปิดใจแล้วต้อง
ใช่
keep going ไปเรื่อยๆ
ใช่
ประหยัดต้นทุนเราเยอะ
ประหยัดไหมคะ
ใช่ประหยัด
ประหยัด
ต้องบอกว่าเรามาทำกันขนาดนี้เนี่ยแล้วได้ผลผลิตเยอะขนาดนี้ต้นทุนประมาณเท่าไหร่พี่พัฒ
เยอะเลย ใช่ นี่อยู่ประมาณแสนฝ่า
แสนกว่าบาท
ตั้งแต่
รวมหมดเลย
ฟื้นต้นเลยมา
รวมเลย
ตั้งแต่ฟื้น
เลยอ่ะ
ฟื้น
ต้นมาเลย
ครับ
ต้น
จนกระทั่งเป็นลูกขนาดนี้แสนกว่า
ใช่
ใช่แสน
บาท
ครับ
กว่า
แสนกว่านี้เป็นค่าอะไรบ้างเป็นยา
เป็นค่าปุ๋ยค่ายาจำพวก HB ครับ
ค่ะปุ๋ย พวกนี้ด้วย HB101 ด้วย
ทั้งหมดเลยส่วนมาก
ทั้งหมดเลยรวมเจ้าตัว
HB
ใช่
สำคัญที่ทุกคนบ่นว่าแพงเนี่ย
ด้วย
ไป
ด้วยนะคะ
<laughs> แต่ก็
เลย
ใช้หมดไปประมาณกี่ซีซีจำได้ไหมคะพี่
ตัวนี้ใช้ไปประมาณ
สอง
4 ลิตรได้แล้ว
อ่า
ประมาณ4ลิตรเท่านั้น
4 ลิตร
ครับปีนี้ประมาณ4 ลิตร
ค่ะเพราะว่าจริงๆตั้งแต่ปีที่แล้วด้วยนับด้วยป่ะคะ
ใช่
ใช่นับมาด้วยเลยตั้งแต่ฟื้นต้น
นับ ฟื้นต้นมาเลย
ตั้งแต่ฟื้นต้นมาเลย
ฟื้นต้นมา
4 ลิตรแล้วสำหรับสวนนี้ 200กว่าต้นนะ220ต้น
4 ลิตร ใช่ คือมือหนักไปหน่อย
มือหนักแต่ก็
ใช่
คุ้มนะคุ้มไหมคะ
พี่เจสว่าใส่2ผมใส่3บางทีก็3นิดๆ
เราเห็นมันดีเราเอาอีกเอาอีก
<laughs> ใช่ <laughs> เพราะตามที่ว่าผมเคยไปซื้อยาก่อนที่ว่ามันใช้ HB นะ
ค่ะ
มันแพงเยอะ
แพงกว่านี้
ใช่
เพลง
หมดเงินมากกว่านี้
หมดเงินเยอะ
เพราะฉะนั้นก็คุ้มค่านะคะที่จะได้เปิดใจทดลองใช้อย่างที่พี่พัฒน์แล้วก็พี่แอนเปิดใจทดลองใช้
แล้วมันไม่ได้ผล ใช่
HB101 แล้วก็ผลิตภัณฑ์ HD น้ำของเรานะคะรวมทั้งปุ๋ยอินทรีย์ HD Moon นะคะแล้วก็ปุ๋ยกระสอบแดงก็คือสารปรับสภาพดินกระสอบแดงของเราด้วยนะคะอันนี้ก็คือใช้แค่นี้ไม่ยุ่งยากการใช้งานก็คือง่ายมากๆแล้วก็ประหยัดต้นทุน
ครับไม่ยุ่งยาก
ประหยัด
นะคะ
ใช่
ต้นทุน
แล้วก็จะได้เห็นลูกประมาณนี้นะคะ
ใช่
ครับ
แบบนี้สวนก็จะสมบูรณ์แบบนี้ด้วยนะคะ
ให้ลองใช้กันดู
ให้ทดลองใช้ ให้ทดลองใช้
<laughs>
ทดลอง เพราะเป็นแปลงที่ทดลองมาตอนนี้คือต้นไม่เน่า
แต่ต้อง ไม่มีปัญหาเลย
ไม่เน่า
ไม่มีปัญหา
ไม่เจอ
ไม่
กับต้น
โรค
โทรม
เลย
ไม่เป็นแผลอย่างที่เคยเป็นมา
โคนเน่าอะไรไม่เจอ
ใช่
โคนเน่าก็ไม่เจอนะคะก็เท่ากับว่าแข็งแรง
ที ครับ นี่กลัวที่สุดคือโรคโคนเน่านี่แหละ
โคนเน่า ก็คือไฟทอปเทอร่าใช่ไหมคะ
นี่ยังไม่เจอทีใช่
ใช่
แต่ก่อนที่เราไม่ได้ใช้
ที่เรา
HB นะ
ค่ะ
โคนเน่านะ
ค่ะ
ของผมต้องปลูกใหม่ซ่อมอยู่
ซ่อมอยู่หลายต้นนะคะ
ใช่
หลายต้นอยู่
หลังจากที่ใช้มารวมทั้งติดผลด้วยก็ไม่เจอ
ไม่เจอเลย ไม่
ไม่
นะคะเพราะ
เจอเลย
เจอ
ฉะนั้นก็ควรค่าในการทดลองนะคะ
ใช่
คุ้ม
คุ้มคุ้ม
คุ้มค่า
<chuckles>
คุ้มไหมคะ
คุ้มคุ้มคุ้ม
คุ้ม <chuckles> คุ้มคุ้มกับการรอคอยว่ามันจะออกลูกให้เราได้เห็นได้ชื่นใจใช่ไหม
นี่ยังต้องคอย
ใช่
คือปีนี้คือมันคุ้ม
ประมาณเดือนกว่าก่อน
คุ้มค่าแล้วเดี๋ยวตอนที่เก็บผลผลิตเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
พอเดือน ได้
อืม
เนาะยังไงวันนี้คุยกันมามากมายแล้วต้องขอขอบคุณทั้งสองท่าน
ครับ
ค่ะ
มากๆนะคะที่ให้โอกาสเรามาพูดคุยกันแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์อันนี้นะคะ
ครับ
เป็นของกำนันเล็กๆน้อยๆจากบริษัทนะคะเป็น HB101 นะคะรวมทั้งตัวนี้ด้วยตัวนี้ยังไม่เคยใช้พี่พัฒน์ยังไม่เคยใช้อันนี้เดี๋ยวรับอัน
ไม่เคยใช้ครับ
ไม่เคยใช
นี้ไปก่อนนะคะพี่แอนขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
้ อืมค่ะ
สำหรับถุงนี้นะคะ HB101 กรานัวนะคะเรามี HB101 ที่เป็นแบบน้ำนะคะบรรจุอยู่ในทุกเม็ดของเขานะคะซึ่งแนะนำนะคะให้ใช้หว่านปีละ1ครั้งนะคะ1ต้นอย่างทรงนี้นะคะประมาณสัก6ปีเนี่ยเราแนะนำประมาณ3ฝา3ฝาเราจะมีฝานะคะแบบนี้นะคะให้นะคะ
ฝาก็ประมาณ 100ซีซีร้อย
ใช่ ใช่อันนี้เนี่ยเราบำรุงดินโดยตรงในการบำรุงดินของกรานูเนี่ยเราใช้เพื่อให้ เป็นเหมือนเป็นบ้านให้กับจุลินทรีย์นะคะอีกทั้งค่อยๆปลดปล่อย HB101 นะคะให้กับรากพืชนะคะเพื่อให้เขาแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็ฟื้นสภาพแบบโดยรอบนะคะโดยเฉพาะในช่วงที่เราไม่สามารถที่จะไปรดน้ำหรือไปทำอะไรได้ในช่วงที่ฝนตกหนักหรือในสภาพที่แห้งแล้งมากๆนะคะตัวนี้ก็จะเหมาะมากๆที่เกษตรกรจะนำไปใช้เพื่อบำรุงต้นในขณะนั้นไม่ให้ทรุดโทรมในช่วงเวลาที่เราทำอะไรกับในสภาวะอากาศที่ทำอะไรไม่ค่อยได้นะคะอันนี้ก็มอบให้พี่แอนไปทดลองดูนะคะ
อืม อืม ค่ะ
น่าจะเพียงพอ หรืออาจจะต้องซื้อเพิ่ม
<laughs>
แต่ก็
<laughs> นิดนึง
มีขายแล้วใช่ไหม
นี่ก็มอบให้นะคะให้ทดลองใช้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับพี่ทั้งสองคนที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจของเราด้วยนะคะอย่าลืมไปกดไลค์นะเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆแล้วก็ประสบการณ์ดีๆแบบนี้ที่เราจะมาแชร์กันนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs>